หลังจากที่ผมสำรวจพื้นที่วันนี้นะครับ ก็เห็นปัญหาแล้วก็เห็นความต้องการที่มันยังขาดอยู่นะครับ หลักๆเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมีโครงการ CSR เข้ามาช่วยพี่พวกพี่เรื่องแหล่งน้ำก่อน เพื่อที่ว่าจะได้สามารถได้เพาะปลูกได้ตลอดปี ซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ไหมใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ขาดก็คือปั๊มโซลาร์เซลล์ที่กักเก็บน้ำถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
ก่อนที่เราจะเริ่มโครงการนี้ที่จะขยายนะครับ เราจะมาดำเนินการ CSR เรื่องน้ำให้ก่อนนะครับ องค์การตลาดก็จะเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่เล็กๆนะครับที่ช่วยนำสินค้าของพี่เนี่ยไปสู่ท้องตลาดในราคาที่เป็นธรรม
และนี่คืออีกโครงการที่องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยมุ่งช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเพาะปลูกได้ดังแผนงานที่ได้วางไว้ การทำปั๊มน้ำจากพลังโซลาร์เซลล์ทำให้เกษตรกรสามารถดึงน้ำจากแหล่งน้ำมาใช้งานได้ตลอดทั้งปี ถือเป็นการวางรากฐานการเพาะปลูกที่มั่นคงและง่ายต่อการพัฒนาผลผลิตในอนาคตอีกด้วย
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดโครงการสานฝันปันรอยยิ้มคืนคนดีสู่สังคม วันนี้ก็ถือว่าชื่นชมยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ องค์การตลาดได้มาทำหน้าที่ในเรื่องของสังคมเป็นอย่างดี โดยร่วมกับ ทางกรมราชทัณฑ์นะครับ ซึ่งดูแลซึ่งผู้ต้องขังแล้วก็ ผู้ต้องโทษทั้งหลาย แล้วก็นักโทษที่ได้ผ่านพ้น วิกฤตหนึ่งแล้วก็เข้าสู่สังคมได้อย่างดีอย่าง ให้เขามีโอกาสนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการทำเรื่องการเกษตรนะครับก็ชื่นชมนะฮะแล้วก็ดีใจว่าเป็นงานสำคัญที่เราสามารถต่อยอดกันได้ โดยเฉพาะเรื่องทำไงให้เขาอยู่ได้ในสังคม ไม่กลับไป สู่วังวนเดิมๆซึ่งเป็นปัญหาของสังคม ต่อไป
ผมชื่อแรกว่าหล่อขวาครับ ชื่อจริงว่าปรพลนิธิภาพพรกุลครับผมตอนนี้ผมทำอาชีพการเกษตรอยู่ครับผมการเกษตรนี้ผมทำมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่3ครับก่อนหน้านู้นนี่ผมต้องโทษอยู่ คือต้องโทษอยู่ที่เรือนจำครับปัญหานี้มันก็เป็นข้อคิดที่ผม เครียดพอสมควรกันเพราะว่า เราต้องโทษตั้งนานแล้วทีนี้พอพ้นโทษมาคืออายุเรามันไม่ได้อยู่ในวัยที่ว่าสามารถไปรับจ้างพวกบริษัทอะไรเงี้ยได้ครับเพราะว่าเป็นวัยที่เขาเรียกว่าใกล้จะเข้าสู่วัยชราก็ได้ครับ ทีนี้เราต้องหามา ทางด้านการเกษตรอย่างเดียวเพราะว่ายังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าตอนแรกจะทำอะไรได้แค่ว่าถ้าผมออกมาแล้วเดี๋ยวลองทำดูก่อน เพราะว่าการเกษตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่า มันน่าลองทำที่สุดแล้วก็เป็น อาชีพที่สร้างอาชีพให้กับตัวเองครับแล้วก็เขาเรียกว่า เป็นอาชีพที่เราเป็นเจ้านายแล้วเราก็เป็นลูกน้องในตัวด้วยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องขอฝากไปถึง ผู้ต้องขังที่ยังอยู่ในเรือนจำแล้วก็ใกล้จะพ้นโทษแล้วนะครับถ้ายัง ไม่มีอาชีพไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับตอนนี้ก็มีองค์การตลาดแล้วก็ทำบริษัทโชคอรไทยร่วมมือกันเพื่อที่จะ สนับสนุนอาชีพให้กับผู้ต้องขังที่ กำลังจะพ้นโทษและคิดจะทางการเกษตร สามารถเลี้ยง ตัวเองได้นะคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะ
มาสร้างระบบโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ให้กับชุมชนชาติพันธุ์วันนี้ครับแล้วก็กลุ่มผู้พ้นโทษอันนี้เป็นครั้งแรกของอต.ปกติเราแค่ซื้อมาขายไป เราไม่เคยเข้ามาดูวิถีชีวิตเขาเลยจริงๆเรามาเห็นครับ มาเห็นความยากลำบากมาเห็นสิ่งที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองออกจากคุกมาครับอยากเปลี่ยนแปลงอยากมีอาชีพอยากดูแลครอบครัวได้เราก็เลยเข้ามาช่วยครับ การมีปัจจัยผลิตปุ๊บทำให้เขาลดต้นทุนเป็นโครงการระยะยาวครับ รุ่นนี้หมดไปรุ่นใหม่ก็จะเข้ามาใหม่ครับเดี๋ยวเราขยายไป40ไร่แล้วก็มีที่ราชพัสดุฝั่งด้านนี้อีก เดี๋ยวลองดูว่าได้มากน้อยแค่ไหนครับจริงๆเขาอยากได้รถไถกันนะครับแต่ว่าเราได้ให้ได้แค่ไอ้รถไถ มือถือคันเล็กๆเนี่ยครับรถไถใหญ่แบบเนี้ยเขาเช่าน่าจะชั่วโมงละผมจำไม่ได้ว่าชั่วโมงละ700หรือไร่ละ700เนี่ยครับนี่ครับในการไถเปิดหน้าดินพรวนดินเนี่ยครับ อย่างวันนี้เรื่องน้ำเนี่ยปกติเราใช้น้ำมันแล้วช่วงนี้น้ำมันแพงมันก็ยิ่งเพิ่มต้นทุนการผลิตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์มันก็สามารถปั๊มไปเก็บแท้งด้านบน เห็นไหมครับด้านบนเดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านบนนู้น
และทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในการวางรากฐานการเกษตรที่องค์การตลาดมองเห็น และพร้อมเข้าไปช่วยเหลือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวเกษตรกร เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างผลผลิตทางการเกษตรให้มีความสมประสงค์อย่างยั่งยืน
ตัวนี้ก็ได้มีส่วนช่วยให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นมากเลยครับตัวนี้ต้องขอบคุณมาก